เห็นพี่ฝ้ายกับอาจารย์ชอบแซวว่าปอเช่ใส่แต่ชุดสีแดง วันนี้เลยลองเปลี่ยนบ้าง แต่ดูจะไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่ เพราะเมื่อมาเจอลุงเทือง ผู้อาสาพาไปดูวิธีการเก็บหอยแครง ก็บอกให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้า ยิ่งตอนลงบันไดไปขึ้นเรือ ก็รู้เลยว่าท่าไม่ดีซะแล้วล่ะค่ะ ถึงแล้วค่ะ ป่าชายเลนคลองโคน ที่ซึ่งมีหอยแครงอาศัยอยู่มากมายทีเดียว วิธีเก็บก็มีหลายแบบ แบบแรกคือใช้กระดานเก็บค่ะ
ลุงค่ะ
จ้า
มาก็ตั้งไกลเหนื่อยแล้วใช่ไหมหอบแฮกๆเลย มา
<laughs> มา
ลงมานั่งเดี๋ยวปอเช่เข็นลุงเอง
ได้ อ่ะโอเคเลยมา
สอนด้วยนะ
จ้า
ยากไหมเนี่ยเอา
ยากอ่ะ
วิธีการก็คือพับขาข้างหนึ่งบนกระดาน อีกข้างหนึ่งใช้ถีบไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีการที่2คือการเดินเก็บ
ที่กระดานเหนื่อยใช่ไหม เอาตอนนี้หนูปอลองบุกสิ บุกดูหอยหาหอยบ้างถีบเหนื่อยก็ เดินบุกเดินเดินดู จ้า ว่าจมมากจมน้อยลองดู
โอ้โห จมไปเกือบครึ่งตัว ลุงเทืองก็ไม่มารับ เลยต้องช่วยตัวเอง เอ้า ฮึบ ฮึบ สุดท้ายก็ต้องคลานเละทั้งตัวค่ะงานนี้ สำหรับเทคนิคการเก็บหอยแครง ให้สังเกตรูหายใจ หากมีน้ำอยู่ด้านบนก็จะเห็นชัด เป็นน้ำวนๆ จากนั้นเอามือช้อนลงไปด้านล่างก็จะได้แล้วค่ะ หาไปได้สักพักน้ำก็เริ่มขึ้นเลยต้องรีบหนี ลุงเทืองก็เลยถีบกระดานเร็วสุดๆ
โอ้ อ้าวไป ไม่ได้แกล้งมันลื่นจ้ะมันลื่น
มันก็ไปก็ล้างออกแต่งใหม่
คือลุงคะ ช่วยปอเช่นิดนึงไหมคะ ส่วนวิธีสุดท้ายในการเก็บหอยคือ การควานหาในน้ำ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยล่ะค่ะ นอกจากหอยแครงยังเจอกุ้ง ปูลม และปูเสฉวนอีกด้วยค่ะ ได้เวลากลับไปทำของเด็ดประจำดอนหอยแครงกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นต้องนำหอยมาล้างประมาณ2รอบ โดยใช้ไม้คนจนกว่าหอยจะเป็นสีขาว จากนั้นนำไปผึ่งให้แห้ง ส่วนวิธีการทำป้าติ๋มบอกว่าให้นำน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวก่อน พอได้ที่นำน้ำปลาและน้ำเปล่าเทตามลงไป จากนั้นก็นำหอยแครงลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เท่านี้ก็เรียบร้อย หรือจะทิ้งไว้1คืนก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
ผู้ชมคะเสร็จแล้วนะคะฝีมือป้าติ๋มของเราโอ้โหป้าติ๋มบอกว่าอันนี้ใหม่สดๆจากทะเลเลย
ก็เอาไปคลุกน้ำซะหน่อย ปึ๊บ หอยแครงดองหวาน อื้อหือ
คือไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดคือมันอร่อยมากจริงๆอร่อยแบบ อร่อยแบบวัวตายควายล้มอร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะคุณผู้ชมต้องมาชิม
สำหรับอาชีพเก็บหอยแครงลุงเทืองทำมานานกว่า 50 ปีแล้วล่ะค่ะ
มันเป็นรายวันหนูอะไรเพราะทะเลเราไม่แน่นอนมันยังครั้งมาครั้งถึง7 วัน 8 วันไม่ได้ออกเลย
อ้าว
ถามทำไมไม่ออก พายุมันมาออกไม่ได้หอยแครงมีเยอะก็ได้เยอะหอยแครงมีน้อยก็ได้น้อย
อ่ะงั้นตีเป็นรายวันถ้าน้อยสุดนี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ300 บาท
มากสุด
ถึง1,000 บาทถามว่าถูกสบายดีไหมชอบไหมชอบ ก็ส่งลูกเรียน4 คนด้วยกับหอยแครงทางนั้นถูกมากๆได้ทำงานแบบนี้ทำงานเป็นเราเป็นนายเราเองขยันมากก็ได้เยอะ ถ้าขี้เกียจก็ได้น้อย
ค่ะ
ไม่มีใครบังคับเรานอกจากเราบังคับตัวเราเองเป็นนายเราเอง
หากคุณผู้ชมอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตด้วยตนเอง ก็มาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ลุงเทืองยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ